อืม
ไม่เหมือนมิโลมิโลช่วยทำมาหากินก่อน ไม่เผ็ดจ้ะแม่ วันนี้ลูกตำพริกแห้งไม่เอาพริกป่นตำพริกแห้ง Basta! Silenzio! ผักอันนี้เขาเรียกผักอะไรนะ อร่อย แต่อยากให้เขาสวยน่ะ ต้มน้ำให้เดือดใส่เกลือใส่น้ำมันลงไป แล้วก็เอาผักลงไป ไม่ต้องต้มนาน มันจะเปื่อย แค่วาง สวัสดีจ้า ไม่เจอนานมาก Hej Jenta Ken. Mangia questa! Già pulita! ไม่มา Vieni fianco a mangiare con me. Vuoi vedere? แซ่บแซ่บมีแห้งจังมาจ้า อู้คิดฮอด มาเด้อ ผักม่วงก็มี ยื้อเอาไปนะ
สวัสดีครับ
ให้เขาเห็นด้วยว่ากินจริง มันมิตรมือแดเคเดมาก มันคนละลิโซ่แกกิน นั่นช้อนกลางช้อนกลางช้อนกลาง <laughs> กินอะไร อ๋อ <laughs> ข้าวห่อเนี่ยทำอย่างเงี้ย เนี่ยเชียร์เทเบิงเนี่ยทำอย่างเงี้ย
แป๊บหน่อยอ่ะ
กินแบบนี้
ขอบคุณมากครับ
กินกิน
โอเคชิม
Hello, my
แป๊บดี
Rodrigo, hi friend. Come to eat with us.
เผ็ด เผ็ดบ่เผ็ดบ่เผ็ดบ่
เผ็ดนิดหน่อย
เผ็ดนิดหน่อย ก็ทำอาหารอิตาลีให้แปะให้ลูกแล้ว แล้วบอกว่าฉันกินกับเธอได้บ่มันมีแต่ผัก มันคือสิดีว่าซั่นมันคือจะระบายดีเพิ่นว่า
Mi passi un tovagliolo di carta, per favore.
เผ็ดได้เนี่ย
Mi do.
เบิ่งเลยเอาเขาห่อผักข้าวห่อผัก
Voilà. Voilà.
อืมกินให้เพื่อนเบิ่ง
My style. My style.
ข้าวห่อผักกับน้ำพริกฮะ thank you มาเด้อคักบ่ <laughs> แซ่บบ่แซ่บอืมกินกินไปหลายๆจะได้ไง
No, ma เผ็ดนิดหน่อย
อืมว่าลำแต้ๆเจ้าคือแซ่บ Not Thailand เดียวก็จะ Thank you so much for the 30 life. Thank you, my friend.
Cosa non italiano?
I'm fine. Questo tipico di
Ah,
di เชียงใหม่
Chiang Mai.
อืมลำแต้ๆลำแต้ๆเจ้า come buonissimo
ล
ลำแต้ๆเจ้า
ลำแต้
ลำแต้ๆเจ้า
ลำแต้เจ้า
อืม
อันนี้ลำแต้เจ้า
น้ำพริกอ่อง
น้ำพริกอ่อง
น้ำพริกอ่องมันคนเลยก็เอาเป็นดูนะ Riso. Mangia.
Comunque il pesce è proprio buono.
Mangialo.
Mangia,
No, น้ำพริก basta.
Mangia il pesce che ti fa bene.
อิ่มแล้ว Now, I want Thai food. I want food Thai. Say hello to for from Brazil.
Hello, everybody. Today we are eating Thai food.